บทที่32อดีตชาติผมเข้าไปแตะมันได้เลยนะครับผมถามเลี๋ยวก่อนเธอต้องกำหนดช่วงเวลาและสิ่งที่เธอต้องการจะรู้ก่อนไม่เช่นนั้นเธอจะเหมือนกับหลงเข้าไปในแดนสนธยาที่มีเรื่องราวอะไรต่อมิอะไรยุ่งเหยิงไปหมดเธอบอกกรรมวิธีได้ครับ ออสิ่งแรกที่ผมต้องการจะไปดูคือช่วงพบชาติที่ผมได้เจอกับโคฮารุคู่รักของผมซึ่งขณะน,นี้เธออยู่ที่ดาวถึงราผมระบุความประสงค์แรกของผมต่อทั้งสองท่านทันทีนทการเดินทางลักษณะนี้เธอสามารถกำหนดจิตว่าจะไปที่ไหนไปในช่วงเวลาใดได้เองเลย เพราะนี่คือความทรงจำของเธอล้วนๆพาสุธาแนะนำได้ครับตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นจังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมกำลังจะเดินทางย้อนเวลากลับไปในอดีตเหมือนเดินทางด้วยเครื่องไทยแมชชีนผมพูดด้วยความตื่นเต้นถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปสัมผัสกับแท่งผลึกแห่งความทรงจำของเธอได้ ฉันขอส่งเธอเท่านี้นะพาสุธาพูดขอบคุณมากครับผมพูดจากนั้นผมก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้แท่งคริสตัลแห่งความทรงจำของผมทันทีและวางมือทาบลงบนผลึกนั้นอย่างแผ่วเบาโดยมืออีกข้างยังคงจับมือของท่านโพเทไว้เช่นเดิมทันทีที่มือของผมสัมผัสกับผลึกแก้ว สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือภาพของตนเองกำลังพุ่งทยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพียงอึดใจเดียวผมก็มาอยู่ณนะสถานที่แห่งหนึ่งที่กำลังมีการก่อสร้างวัดตัวอุโบสถนั้นสร้างใกล้เสร็จแล้วเหลือแต่ง,งานเขียนลวดลายทองประดับรอบเสาและงานตกแต่งเพดานผมเห็นช่างฝีมือหลายคน กำลังเร่งมือทำงานกันอย่างขมักขม้นส่วนภายในอุโบสถเสร็จสมบูรณ์แล้วที่หน้าบันมีไม้แกะสลักปิดทองเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑเหยียบพญานาคและราหูด้านข้างรายรอบไปด้วยเหล่าเทพพาดาจำนวนหนึ่งความรู้สึกของผมตอนนี้คือผมน่าจะเป็นใครสักคนที่มีบทบาทในการก่อสร้างสถานที่แห่งนี้ การแต่งตัวของผมดูภูมิฐานกว่าคนอื่นๆไม่นานนักผมก็ได้ยินเสียงตะโกนดังมาจากนอกอุโบสถว่าสมเด็จพระอินทราชาเจ้าเสด็จมาถึงปากทางแล้วทุกคนที่ได้ยินเสียงนั้นต่างตาลีตาลานวางทุกสิ่งที่กำลังทำลงมานั่งกับพื้นท่านโพเชครับนี่ผมอยู่ที่ไหน และผมกำลังเป็นใครครับผมใช้วิธีตั้งคำถามในใจแทนการเปล่งเสียงออกมาพบชาติที่เธอมานี้เป็นช่วงที่เธอเป็นช่างปั้นพระพุทธรูปฝีมือดีคนหนึ่งที่นี่คือเมืองอโยธยาสีรามเทพนครช่วงเวลาที่เธอย้อนมานี้ประมาณเกือบ600ปีจากปัจจุบันตอนนี้เธอเป็นคนโปรดของกษัตริย์ผู้ของนคร พรอรูปแบบพระพุทธรูปที่เถอปั้นนั้นถูกใจพระองค์มากพระองค์จึงเสด็จมาเยี่ยมชมบ่อยๆพอท่านโพเชพูดจบดูเหมือนความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองก็กลับมาและตัวผมก็เหมือนเข้าไปอยู่ในตัวเขาคนนั้นผมรู้ขึ้นมาทันทีว่าวันนี้เป็นวันที่สมเด็จพระอินทราชาจะเสด็จมาดูงาน หลังจากที่พระพุทธรูปที่ผมปั้นถูกนำไปหล่อด,ด้วยทองสำลิศและได้รับการลงรักปิดทองทั่วทั้งองค์แล้วผมรู้ว่าผมได้รับอภิสิทธิ์หลายๆอย่างเช่นได้รับพระราชทานบ้านหลังใหญ่พร้อมค่าทาาบริวารได้รับตำแหน่งเทียบเท่าคุนนางแต่ไม่ได้มีหน้าที่บริหารบ้านเมืองการของผม จะเกี่ยวกับการออกแบบสิ่งปลูกสร้างต่างๆในพระราชวังซึ่งงานส่วนใหญ่จะวิจิตรการตาทำให้แขกบ้านแขกเมืองที่มาเห็นต่างชื่นชมว่าศิลปะที่เมืองของพระองค์นี้งดงามราวกับเนรมิตมาจากสวงสวรรค์โดยเฉพาะรูปแบบของพระพุทธรูปองค์ที่ผมปั้นขึ้นมาใหม่องค์นี้ มีความพิเศษกว่าองค์ไหนๆในอาณาจักรของพระองค์พระพุทธรูปองค์นี้มีเครื่องทรงแบบกษัตริย์มีมงกุฎยอบแหลมและมีพระพักหน้าเกรงขามตะลกดีนะที่เธอแกะสลักรูปของฉันประดับไว้ที่หน้าบานของอุโบสถด,ด้วยท่านโพเชพูดขึ้นลอยๆเหมือนต้องการเปิดประเด็นคนไหนคือรูปของท่านครับ ผมถามหากเทียบเคียงบทบาทหน้าที่และชื่อที่ออกเสียงคล้ายคลึงกันฉันคิดว่าภาพที่เธอสลักขึ้นไปประดับบนหน้าบันนี้หมายถึงตัวฉันแน่นอนท่านโพเชตตั้งข้อสังเกตท่านหมายถึงรูปพระนารายณ์นั่นหรือครับผมถามใช่แล้วนารยาหรือนารายคือการออกเสียงที่เพี้ยนกันนิดหน่อย ระหว่างมนุษย์โลกกับรูปธรรมชั้นสูงลักษณะการออกเสียงของรูปธรรมชั้นสูงที่ไม่ได้ค่อยได้ประด่งเสียงออกมาจากลำคอเวลาออกเสียงจึงลากเสียงยาวกว่ามนุษย์ทั่วไปและถ้าพิจารณาจากบทบาทของพระนารายตามคติที่พวกเธอเชื่อกันฉันยิ่งมั่นใจว่ารูปนั้นคือรูปของฉันแล้วครุฑละครับ หมายถึงใครและทำไมท่านต้องนั่งอยู่บนหลังพลุดด้วยผมถามเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาถึงความเป็นตัวฉันซึ่งอาจจะมีความเก่าแก่มากผู้คนในอดีตไม่เข้าใจเรื่องของอากาศยานเมื่อเขาเห็นว่าฉันเดินทางไปไหนมาไหนด้วยยานพาหนะะที่บินได้สิ่งที่เขานึกออกเป็นสิ่งแรกคือสัตว์ปีกที่บินได้ หรือนกแต่มันคงจะไม่ใช่นกธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอนดังนั้นการสร้างรูปลักษ์ของนกที่สามารถใช้เป็นภานะได้จึงเกิดขึ้นท่านโพเทอธิบายอืมน่าสนใจนะครับแล้วพญานาละหมายถึงอะไรผมถามต่อในอดีตมียานทัศนะบางคน ที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวด้วยจิตส่วนใหญ่เมื่อรู้จักกับฉันแล้วเขาจะรู้ว่าที่อยู่ของฉันคือที่ไหนพญานาคคือสัญ,ญลักษณ์ของเมืองบาดาลเมืองที่อยู่ใต้น้ำหรือใต้มหาสมุทรและนั่นคือที่อยู่ของฉันแล้วราหูละคับหมายถึงอะไรผมถามอีกครั้งแรกที่ฉันมาอย่างโลกใบนี้ ฉันก็ไปสร้างยานของฉันขึ้นบนดาวดวงหนึ่งที่มีวงโคจอรอยู่ระหว่างแกนกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกกับระบบสุริยะจัก,กรวาลของเราที่ดาวดวงนั้นจะเป็นเหมือนโรงงานผลิตยานขนาดใหญ่แบบเดียวกับที่พำนักของฉันเพราะที่นั่นมีองค์ประกอบของวัตถุธาตุที่เอื้ออำนวยต่อการก่อรูปเป็นตัวยานดาวดวงนี้ จะโครจรเข้ามาอยู่ในรัศมีของระบบสุริยะจักรวาลของเธอในทุกๆ3,600ปีซึ่งวางครั้งก็จะเกิดปรากฏการณ์หนึ่งคือมันจะมาบดบังดวงอาทิตย์เป็นเวลานานเพราะมันมีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬานมากใหญ่กว่าโลกของเธอหลายร้อยเท่าดาวดวงนี้ไม่มีแสงในตัวเอง เมื่อพวกเขาเห็นปรากฏการณ์ของดาวมืดดวงนั้นแต่ไม่รู้จะอธิบายสิ่งที่เห็นว่าอย่างไรมนุษย์จึงจินตนาการว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มีอนุภาพมากจนสามารถกลืนกินแม้กระทั่งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้ท่านโพเทอธิบายต่อ